ผู้ชายเรานั่งท่าเทพบุตรนะครับ ผู้หญิงนั่งท่าเทพธิดานะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีกราบนะครับ สอนวิธีกราบขอตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างครับ ขออาสาสมัครหนึ่งท่านนะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างในการกราบนะครับ ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับ ฝ่ายละหนึ่งท่านนะครับ เรียนเชิญตรงนี้เลยครับ ผู้ชายหนึ่งท่าน ผู้หญิงหนึ่งท่านนะครับ มาครับ ขอตัวอย่างหนึ่งคนครับ ผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่งนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ เอาเพื่อนๆดูวิธีกราบที่ถูกต้องนะครับ ดูเพื่อนเราจะกราบให้ดูนะครับ ประนมมือขึ้นนะครับกราบพระอาจารย์พร้อมกันนะครับกราบ กราบครับขึ้น ครับกราบ ขึ้น กราบ ขึ้น ครับคือกราบแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ เบญจางคประดิษฐ์แปลว่าอะไรครับ แปลว่า5ขั้นตอนในการกราบเกือบถูกครับ <laughs> แปลว่าสิ่งที่จะสัมผัสพื้นมีอยู่5อย่างนะครับ สิ่งที่จะสัมผัสพื้นเวลากราบมีอยู่5อย่าง คือ ขาสอง แขนสองใช่ไหมครับ อีกหนึ่งคืออะไรครับ หน้าผากหน้าผากต้องแตะพื้นด้วยนะครับ ผมไปที่อินเดีย ไปเห็นพระทิเบตเขากราบนะครับเขาเรียกว่าอัฏฐางคประดิษฐ์ การกราบพร้อมด้วยองค์แปดนะครับ เขาจะยืนขึ้นแล้วก็ภาษาบ้านเราเรียกว่าเมบนะครับเมบลงกับพื้น นะครับลาบลงกับพื้นเลยนะครับเขาจะยื่นมือไปข้างหน้าแล้วก็ลุกขึ้นแล้วก็เมบลงไปอย่างนั้นแหละครับเป็นร้อยๆครั้งนะครับ ทีนี้การกราบที่ถูกต้องของเราเถรวาทนี่ต้องผู้ชายนั่งท่าเทพบุตรเหมือนน้องนี่ถูกแล้วนะครับ นั่งท่าเทพบุตร เวลากราบลงนะครับ หน้าผากเราต้องสัมผัสพื้นด้วยนะครับ มันจะมี3ขั้นตอนใช่ไหม นี่อัญชลีคือประนมไว้ระหว่างอกนะครับเอา น้องๆลองทำดูครับ อัญชลีนะครับ วันทา คำว่าวันทานี่ ปลาย นิ้วหัวแม่มือเราต้องจดระหว่างคิ้วนะครับ เราก็ก้มลงด้วยนะครับวันทา เราก็ก้มลงด้วยนะครับ อภิวาทลงไปครับ ข้อศอกกับเข่าต้องต่อกันนะครับข้อศอกกับเข่าต้องต่อกัน เดี๋ยวผมจะกราบให้ดูนะครับเอาน้องให้สัญญาณว่าอัญชลีวันทาอภิวาทนะ บอกว่าอัญชลีวันทาอภิวาทนะ อัญชลีคือตรงนี้ครับ
อัญชลี วันทา อภิวาท
นี่ครับหน้าผากเราต้องแตะพื้นนู่น
เอาใหม่นะคะ อัญชลี วันทา อภิวาท อภิวาทหัวเข่าต้องแตะที่พื้นนะคะ
ครับ
พิธีกราบพระสงฆ์
หน้าผากต้องแตะพื้นด้วย
แตะพื้นนะคะ หน้าผากแตะพื้น
อย่าเอานิ้วชิดกันอย่างนี้นะต้องแบ่งครึ่งให้หน้าผากเราลงด้วย
นิ้วไม่ต้องชิดกันนะคะ ให้ ฝ่ามือไม่ต้องชิดกัน
ฝ่ามือไม่ต้องชิดกันต้องเอาแบ่งครึ่งให้หน้าผากเราลง
แบ่งครึ่งให้เท่ากับหน้าผากแล้วก็ลง นะคะ
ครับเอาสวยๆทีนี้
ตอนนี้สวยๆนะคะ เริ่มใหม่นะคะ เตรียมนะคะ อัญชลีค่ะ มืออยู่ที่ตรงไหนคะ ระดับอกนะคะ อัญชลี วันทา อยู่ที่หน้าผากนะคะ อภิวาทลงค่ะ สวยค่ะ พี่ทัศน์ เอาท่านคณบดีหน่อย ท่านคณบดีทำสวยมากเลย
ครับ
ดูตัวอย่างท่านคณบดีนะคะ ดูนะคะ เตรียมนะคะ อัญชลี วันทา อภิวาท อันนี้ท่าที่ถูกต้องนะคะ สวยงามมากนะคะ ค่ะ ซ้อมให้สวยๆใช่ไหมคะ
ครับซ้อมสัก3 รอบ
สามรอบเอาใหม่นะคะ เตรียมนะคะ เตรียมนะคะ เตรียมนะคะ
ถ้าเตรียมคืออย่างนี้วาง
ถ้าเตรียมนะคะ ถ้าเตรียมนะคะ
คือวางไว้หน้าขา
วางมือวางไว้ที่
หน้าขา
หน้าขานะคะ นั่งเหมือนกับอาจารย์ไก่เหมือนกับท่านคณบดีเลยนะคะ นั่งแบบนั้นเลยนะคะ พี่ๆปบัณฑิตคะดูไหมคะ นั่งแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ่ายภาพมาจะได้สวยๆนะคะ เดี๋ยวพี่ ร่วมให้ความร่วมมือกันด้วยนะคะ โอเคนะคะ เราปฏิบัติธรรมเนาะ โอเคค่ะ เตรียมนะคะ อัญชลี อายุมืออยู่ที่ระดับอกนะคะ วันทา อภิวาทลงค่ะ โอ้สวยงามมากนะคะ ยังไม่พร้อมกันนะคะ เอาอีกรอบหนึ่งนะคะ เรานั่งดีๆนะคะ ได้ไหมคะพี่ๆบอบัณฑิตคะนั่งดูนะคะเรามาปฏิบัติธรรมแล้วเนาะเพราะว่าการที่เราจะไปแล้วเราก็เป็นครูบาอาจารย์กันด้วยนะคะเราจะต้องไปสอนเด็กๆกันที่โรงเรียนนะคะพาเด็กปฏิบัติอยู่แล้วนะคะเราจะต้องทำได้นะคะเตรียมตัวนะคะ นั่งได้ไหมคะพี่บอบัณฑิตคะนั่ง เหมือนกับท่านคณบดีอะค่ะ ได้ไหมคะทำเหมือนกับท่านคณบดีผู้ชาย นะคะ ผู้หญิงก็ เหมือนกับอาจารย์นะคะ เตรียมนะคะ อัญชลี วันทา อภิวาท อันนี้คือท่าที่ ควรกราบไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะ ค่ะ เข้าไปได้ยังโอเคค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ เชิญท่านพิธีกร ช่วงบ่ายนี้นะคะก็ขอความร่วมมือนักศึกษาทุกท่านนะคะงดใช้โทรศัพท์นะคะก็ให้ตั้งใจ ฟังท่านบรรยายนะคะ เป็นช่วงที่สามารถถามตอบได้นะคะ เพราะว่าให้ตั้งใจฟังปฏิบัตินะคะเพราะว่าเรามี แค่2 วันเองนะคะซึ่งเราไม่ได้ ปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดนะคะอันนี้เราเป็น ในการปฏิบัติธรรมนี้นะคะก็คือฟังคำสั่งสอนจาก พระสงฆ์นะคะ ค่ะซึ่งเราไม่ได้รักษาศีลแปดเนาะเรารักษาแค่ศีลห้านะคะเราก็ไม่ได้เคร่งมากนะคะ การรับประทานอาหารอะไรต่างๆเนี่ย เราก็ สามารถรับประทานอาหารได้ทานอาหารเย็นได้นะคะ ซึ่งถ้ารักษาศีลแปดเนี่ยเราจะไม่สามารถรับประทานอาหารเย็นได้เลยนะคะ เราจะทานได้อย่างเดียวก็คือน้ำปานะเนาะถ้าใครเคย ปฏิบัติธรรมจำศีลนะคะ ค่ะ ลำดับต่อไปก็เรียนเชิญพิธีกรนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเรามาไหว้พระรับศีลก่อนนะครับ หลังจากก่อนที่เราจะฟังเทศน์ฟังธรรมจาก ท่านพระอาจารย์นะครับ วันนี้พระอาจารย์สมชัยพัฒน์นะครับ เป็น ผู้บรรยายนะครับ เราทำพิธีไหว้พระรับศีลก่อนนะครับ นะครับประนมมือขึ้นครับ กราบ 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 นะครับว่าพร้อมกันเลยนะครับ อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกะสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ อาราธนาศีลพร้อมกันเลยนะครับ มะยังภันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยั ปิมะยัง ภันเต วีสุง วีสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะสีลานิ ยาจามะ
อิมานิ ปัญจสิกขาปทานิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุคะติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
เจริญพร นักศึกษา ผู้เป็น ชนรุ่นใหม่ที่ จะช่วยกันผลักดันสังคม ให้เป็นไป ในคุณธรรมที่ดี เราเป็นนักศึกษาเป็นครูใช่ไหม พวกเราเป็นนักศึกษาครูใช่ไหม เป็นครู เราเป็นผู้ที่ต้องอบรมสั่งสอน เด็กรุ่นใหม่เป็นต้นไป ดังนั้น อนาคตของชาติก็ต้องอยู่ในมือของพวกเราทุกคน ของผู้ที่ จะไปเป็นผู้ที่เผยแพร่ แล้วก็ให้การศึกษากับ เยาวชนรุ่นหลังๆต่อไป ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ นักศึกษาทุกคน ที่จบแล้วเนี่ยจะไป เผยแพร่คำสอนหรือให้การศึกษากับ ชนรุ่นหลังเนี่ย ก็จะต้องรู้ถึง คุณธรรมที่ดีงาม นะซึ่งต้องมีอยู่ในจิตใจของเราทุกคน นะการที่มีการจัดคอร์สอบรมแบบนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษ ถึงแม้ว่าจะมีเวลาน้อย แต่เวลาน้อยนั่นแหละ จะเกิดประโยชน์ได้ถ้าเกิดพวกเรา ได้รู้ข้ออรรถข้อธรรมที่ถูกต้อง แล้วก็ถูกถ้วน เมื่อเรารู้อย่างถูกต้อง เราก็จะได้เข้าใจ สภาวะ ธรรมทั้งหลายหรือการกระทำทั้งหลาย หรือคำกล่าวใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นเนี่ย ว่าคำกล่าวนั้นสภาวะนั้น ข้อปฏิบัตินั้นนะถูกหรือไม่ถูก เกิดประโยชน์หรือไม่เกิดประโยชน์ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ ในสังคมทุกวันนี้ก็กระแสของ ธรรมะก็รุนแรง มีความขัดแย้งใน คำสอนมากมาย ที่กล่าวถูกก็มี กล่าวผิดก็มี เราเป็นผู้ฟัง เราจะทราบได้ยังไงว่าที่เขากล่าวนั้นถูก แม้ว่าจะเป็นที่นิยม หรือเป็นที่ชื่นชอบ แต่เราได้ยินได้ฟัง มันถูกไหม ตามสภาวะ โดยสภาวะ นะมันอาจจะถูกใจเรา แต่จะไม่ถูกธรรมก็ได้ แม้กระทั่งผู้ที่กล่าว ผู้ที่แสดงออกมาก็แสดงออกมาในฐานะที่ไม่ถูกกับสภาวะที่ควรจะแสดง อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ ในการที่เราได้มาอยู่ในสถานที่นี้ โยมต้องมองว่ามันจะเกิดประโยชน์ จากการได้รู้ข้อมูลที่แท้จริง นะที่เกิดขึ้นจากการศึกษามาเป็นลำดับ นะการศึกษาธรรมะของพระองค์นี้เนี่ย ผู้ที่ศึกษาผู้ที่มีความใส่ใจเนี่ย ก็ต้องศึกษาไปตามลำดับ ไปตามลำดับคือพระบาลีอรรถกถาและตัว ฎีกา เพราะว่า พระธรรมคำสอนของพระองค์เนี่ย เป็นสภาวะที่ลึกซึ้งโยม นะเราปุถุชนเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ รู้ ลึกซึ้งถึงสภาวะธรรมที่พระองค์แสดง แล้วทำไมมันจึงมีความลึกซึ้ง เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่เห็นได้ยาก แต่พระองค์ก็นำเอาสิ่งนั้นมาเปิดเผย มาขยายความ การที่เราจะมาทำความเข้าใจนั้นเนี่ย ในช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยจึง อาจจะเป็นเรื่องที่ยาก แต่ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณเนี่ย แล้วด้วยกับการที่ภิกษุสาวกที่ได้รับการศึกษามาแล้ว ก็จำเป็นที่จะต้องมานำมาเปิดเผย ให้เราได้รู้ไม่มากก็น้อย ก็มีความคาดหวังว่า อย่างน้อยๆ ให้เราได้ยินบ้าง สิ่งที่ควรจะรู้อะไร สิ่งที่ควรจะพิจารณาเนี่ยเป็นอย่างไร อันนี้ก็เพื่อประโยชน์ นำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ยังประโยชน์สูงสุดที่เกิดขึ้นได้ แต่ถ้าเราไม่รู้อะไรเลย สักแต่ว่าฟัง แล้วก็อาศัยความพอใจ หรือรู้สึก เข้าได้กับสภาวะของสังคม เราก็อาจจะเชื่อ อาจจะฟัง อาจจะคิดไปอย่างนั้น ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ มันก็จำเป็นจะต้องมาขยายความ ในสิ่งที่สมควร ในสิ่งที่ไม่สมควร เพื่อให้เราได้มี ข้อพิจารณานะ นั้นว่าในวันนี้เนี่ยก็ได้มี จริงๆตั้งประเด็นไว้ในเกี่ยวเรื่องการจะแสดงเรื่องของศีล แต่เมื่อมีการสนทนากันหลายๆด้านแล้วเนี่ย ก็มองว่าควรจะให้ประโยชน์ นะนำเอาสิ่งที่เป็น สิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้แหละ มากล่าว โดยเบื้องต้นเนี่ย เราก็ต้องรู้ถึง การที่เราได้สวดมนต์แล้วก็ กล่าวคำสรณคมนะ กล่าวสรณคมแล้วการกล่าวสมาทานศีล สองสิ่งนี้เนี่ย โยมเข้าใจความหมายมันลึกซึ้งแค่ไหน ในลักษณะแบบนี้ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ
เมื่อกี้ยังไม่ได้รับศีล
ยังไม่ได้รับศีล
ยัง
แล้วโยมสมาทานไปแล้ว
สมาทานศีลแต่ยังไม่ได้พูดเรื่องศีลยังไม่ได้กล่าวศีล
อ้าวเลยต้องขออภัยด้วยนะอาตมานึกว่าฟังไปพอดี นึกว่าโยมกล่าวไป เดี๋ยวโยมก็ สมาทานอีกครั้งหนึ่ง
เอาครับกล่าวศีลพร้อมกันเลยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
สีเลนะสุคติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
เจริญพรก็ต้องนึกว่ากล่าวไปแล้วนะเมื่อสักครู่ จะได้กล่าวอีกตั้งแต่ เราก็เราได้สมาทานขอถึงไตรสรณคม ไตรสรณคมเนี่ย เป็นการกล่าวสัจจวาจา เป็นการกล่าวสัจจวาจาว่าเรานั้นจะถือ